สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ กำหนดการสี่ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้สี่ทุ่ม เป๊ะพอดีนะครับเทียบเรียบร้อยครับ ส่วนที่เหลือก็คือนักดนตรีครับ อ่าพี่น้อง พี่น้องมารอเต็มแล้วครับ มารอชมหมอลำนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้รอแค่จัดนักดนตรีนะครับ นี่ครับพี่น้องเส้นแดงผ้าแปดเลยครับ ไม่ไฟอยู่ใส่เกาะ เดี๋ยวไปถามเอาก็ได้ ครับพี่น้อง
ป่านนี้มันทันแล้วอยู่ แม่นมาแล้วเจ้าผู้เฮ็ดเสียเปรียบไปแท้
ฮะ
ปกติสามทุ่มสิล่ำเลยเด้
ได้เปรียบด้วย ได้เปรียบด้วย
ได้เปรียบได้ป่านนี้พันแล้ว
ได้เปรียบตอนนั้นได้เบิ้งฮอดก็ต่างไปที่ไปเนาะ
เบิ่งเวทีฮอดบ่ทันแล้วอยู่ป่านนี้แหม่
ปกติ เป็นนี่ปกติสิได้เบิ้งแต่เพิ่นรับมันบ่อันนี้ได้เบิ้งเพิ่นหาไปที่นี่
เจ้าไปเฮ็ดอีหยังอยู่คือบ่มาจักเทื่อ
รถ คันหนึ่งเหนี่ยมหักครับมันหนักหลายเหนี่ยมหักเคิงเลย
บาด
เหนี่ยมหักกว่านี้เพิ่นเลยเหมารถอีกคันหนึ่งไปเอา ถ้อยขวางมามาครับ
ได้เลยปกติข่อยมาเบิ่งหมอลำขนาดนี้มีแต่
เพิ่นก็เล่นเพิ่นก็เล่นสามทุ่ม
สองทุ่มครึ่งสามทุ่ม
แม่นเพิ่นเล่นตั้งทุ่มหนึ่งหมดแล้วครับ
แม่น
ปกติอันนี้เพิ่นก็ถ้าเล่นสี่ทุ่ม
ตามเพิ่นมาตลอด
เล่นสี่ทุ่มเพิ่นก็ไปเลิกเจ็ดโมงเลิกแปดโมงครับ
ตามตามเพิ่นมาตลอดอันนี้เลิกสิบโมงได้บ่
เพิ่นก็เล่นไป แม่นครับ
บัดนี้นี่มื้ออื่นเช้าสิฮอดจักโมงบัดนี้
เพิ่น ก็เล่นตาม ก็เล่นตามกำหนดแหละครับคือจะบอกเล่นสามทุ่มเลิกหกโมงถ้าเล่นสี่ทุ่มก็เลิกเจ็ดโมงเล่นสี่ทุ่มครึ่งก็เลิกเจ็ดโมงครึ่งนี่แม่นครับ
อ๋ อ เลื่อนให้อยู่ อันนี้ประมาณ เดี๋ยวบ่ได้เลิกเที่ยงคืนหรอเที่ยงเที่ยงเที่ยงมื้อเที่ยง เที่ยงมื้ออื่นนี่บ่
สิอยู่เบิ่งบ่ล่ะสิอยู่เบิ่งบ่ อ่าสิเบิ่งละ มื้อเช้าสิมาเบิ่งนี่ เออ
หอดไปหอดแล้ว
แล้วสิเบิ่ง
เป็นหลักฐานแน่นอน
มื้อเช้าสิมาเบิ่ง
สู้
ฝากฝากติดตามนะครับช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ขอไปกดติดตามน้ำนะ
สู้ๆค่ะผู้ติดตามอยู่แล้วล่ะ ตามอะไรนะ
ช่างศิษย์ครับช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official
เอาตังค์เนี่ยเฮ้ยตังค์ไปเนี่ย
นี่ครับ
เราจะได้ไปติดตาม
จังไรก็ได้เห็นท้ายแล้วผมก็อัพอัพแล้วก็อาจจะเห็นนี่แหละ
เห็นเลยบ่
แมนเห็นเลยครับเห็นเลยเห็นเลย
โอ้ยอย่ามาถ่ายไก่หลายสินะ
เอา
ช่างอะไรนะช่างสิทธิ์เหรอ
แมนแมนครับเสื้อสีแดงๆหรอก โปรไฟล์เสื้อสีแดงครับ
โปรไฟล์เสื้อแดง
สีอะไร
ช่างศิษย์
ตั้งสีอะไร ตั้งสีนี่หยัง
ลำเพลินครับลำเพลิน Official
ติดติดตัวนี้บ่
YouTube ด้วย
ยูทูบ
YouTube ด้วยครับ อันนั้นถ้าถ้า Facebook เนี่ยเป็นช่างศิษย์เพชรบ้านแพง
อันนี้อันนี้เฟซธรรมดา อันนี้อ๋อในในเฟซเนี่ย
ครับในในในเฟซนี่เป็นช่างศิษย์เพชรบ้านแพง
อ๋อช่างสิเฟซธรรมดา
ครับ เอ๊ะพี่น้องครับ
พี่น้องอยู่ข้างหน้าแห่งหลาย
เพิ่นคุมฮะ พี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งเบิ่งคุมครับเดี๋ยวเบิ่งหอดตัดต่างเวที มืออนผมเด้ออยากให้คุมอีกเพิ่นลืมเวทีจังเมียนะ <laughs>
ข้างหน้าแน่นเลยเด้
บัตรบัตรเท่าใดครับบัตรเท่าใดครับ
ร้อยยี่สิบ
สีสอสลาครับ
ติดนี่บ่
แม่นแม่นสีสอสลาครับสอสลาสอสลาสระอินะครับ
บัตรบางอย่างแพงมันมันเล่นบ่จักเทื่อ
บัตรเท่าใดครับ
ร้อยยี่สิบ
อุ้ยบ่เพียงดอก
แพงอยู่
อยู่ปลวกแดงสองร้อยถ่ายในกรุงเทพบัตรละสองร้อยนะครับ
ปา สิบอันนั้นในกรุงเทพอันนี้บ้าน
อันนี้
สอสระอีอะไร
นอกเนาะ บ้านนอกเนาะ
สอสระสระอีอะไร
สอฤาษี
ติดนี่บ่
แมนครับ
นี่บ่ยอยักษ์บ่
แมนแมนแมนนี่ครับนี่นี่นี่
เอาซีดนี่บ่เพชรบันแพง
ครับกดถอยเบิ่ง
ไกลบันไดก็ตามมาเบิ่งนี่
ว่าคือมาไก่
นี่เดียวครับ
อันนี้บ่
แมนครับ
ช้างสิตัวนี้จะว่าช่างสิ
เห็นบ่ เจ้ เดี๋ยวมาแมน
แม่นบ่นี่
<laughs> ช่างช่างครับมาแมนช้าง นี่ครับพี่น้อง
ทำผู้อ่านบ่คืน
ไปเอาสร้างใส่บ่เฮ้ย มันอยากได้ตัวใหญ่เนาะ
ปาด เขามาสังกะสีนี่ได้ขยายได้นี่แต่มาแต่มาลำมาให้เรียนเตรียมหรอไหม
ใส่อันใดบ่เห็นมีเลย ช่างสิบ่เห็น
เห็นบ่
ให้เรากดให้กันแล้ว
มีเลย
เห็นไหม
อันนี้แล้ว
สังกะสีแตกแน่นอนครับมือนี้ครับ ตอนนี้หน้าหน้าประตูกำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับ บัตรราคาร้อยยี่สิบบาทนะครับ ครับพี่น้องบรรยากาศทางด้านหน้าครับ อืม บรรยากาศด้านหน้าทางเข้านะครับ อืม
นี่นี่กับพี่เขา ปั๊มปั๊มแขนปั๊มแขนอ่ะปั๊มลูกปั๊ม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 ก่อนลูก ปั๊มค่ะ เดินจ้ะลูกเดิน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  ปั๊มนั่งกันนะ มาไหน
อ่ามาพี่น้องบรรยากาศข้างหน้านั่นครับ
ปั๊มยังคะ ปั๊มแขนยังคะ มามามาแขนยื่นแขนมา ปั๊มยัง เดี๋ยวออกไม่ได้มันยังไม่ปั๊ม ตังนะ
นี่ครับ เอฟซีด้านหน้านะครับพี่น้อง
นี่ละเพิ่นกำลังปั๊มให้อยู่นี่ ปั๊ม ป้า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 
อ่าพี่น้อง ตั้งไรกันขอมาครับขยายสังกะสีด่วนนะครับตอนนี้จะเต็มสังกะสีแล้วนะครับอ่า บัตรราคาร้อยยี่สิบบาทนะครับเต็มสังกะสีแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ลังลังไรครับขยายสังกะสีเลยครับเต็มเลยครับ <laughs> ขยายสังกะสีด่วนเลย นะครับ พี่น้องกำลังใจหล่นหลามครับด้านหน้านะครับประตูด้านหน้าทางเข้านะครับ
โอ้ยตายโอ้ยป้าเลือดออกมั้งป้ามแขนนี่ โอ้ยป้ามแขนเจ้าของเลือดออกมั้งป้า เขาเก็บบัตรเลย
ยังไม่ได้ครึ่งเลยนะครับเต็มสังกะสีแล้วน่าจะใช่ขยายสังกะสีแน่นอนครับวันนี้ นี่ครับพี่น้อง กำลัง กำลังใจล้นหลามครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับพี่น้อง สัญญาแดงผ้าแปดเลยครับ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเต็มแล้วครับพี่น้อง